สวัสดีครับผมช่องพังนำโชคนะครับ ผมวันนี้ก็ มาส่งนะครับ ผมน้องทรัพย์มงคลนะครับผม นี่นะผมน้องทรัพย์มงคลที่ นะครับ ผมที่ล้มไปนะครับ ผม ที่วันก่อนจะมาส่งขึ้นมารถจากบ้านที่สะบัดควาญตกนะครับ ผมก็คือนี่นะครับ ผมน้องได้จากไปแล้วนะครับ ผมน้องทรัพย์มงคลนะครับ ผมได้จากไปแล้วนะครับ ผม ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับน้องทรัพย์มงคลนะครับเสียใจนะครับ ผมกับครอบครัวนะครับ ผม ครอบครัวคุณยายเฮียบนะครับ ผมครอบครัวทรัพย์มงคลด้วยนะครับ ผม ครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผม จากไปมีวันกลับนะครับ ผมน้องทรัพย์มงคลนะครับ ผมก็ เนาะ เป็นของสิ่งที่รักนะครับ ผม นะครับ ผม ครับก็รอบแรกไม่ขึ้นนะครับผมรอบแรกเอารถเฮียบมายกแล้วไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยได้เอาแมคโครมานะครับ ผมรอบแรกรถเฮียบนะครับ ผมไม่ขึ้นนะครับ ผม นะครับก็นี่น้องได้กลับบ้านแล้วนะครับ ผม น้องได้กลับบ้านแล้วนะครับ ผม ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งครับ ผมกับคุณยายนะครับ ผม นะครับ ผม เสียไปอีกหนึ่งนะครับ ผม ในวันที่เราไม่จากให้เกิดขึ้นผมน้องก็ไปช้างตกงานมานะครับ ผม ดูอืดมากนะครับ ผมดูอืดมากนะครับ ผม ก็นะครับ ผมได้กลับบ้านแล้วผมน้องช้างนะครับ ผม หลังจากมาอยู่นี่ได้2 คืนนะครับ ผม2 คืน 3 วันนะครับ ผม นี่ได้2 คืนดูนะครับ ผมแม่อืดมากนะครับ น้องก็ได้จากเราไปแล้วนะครับ ผม ครับว่ารอบแรกเอารถเฮียบมานะครับคันเล็กนะครับ ผมไม่ขึ้นนะครับกำลังไม่มีนะครับ ผม นะครับ ผมได้ขึ้นเลยกลับบ้านแล้วน้องนะครับ ผม โอ้หลุดนะครับ ผมหลุดโอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะครับ ผมที่ นะครับ ผมที่หลุดอยู่ข้างบนนะครับ ผม เกือบแล้วนะครับ ผมยังไม่ตกรถนะครับ ผมไม่ตกนะครับผม โอ้นะครับผมยังเกาะไม่ได้นะครับ ก็ เราก็เสียนะครับผมน้องช้างไปอีกหนึ่งเชือกนะครับผมอายุก็ราวๆ15 ปีนะครับผมอยู่ราว15 ปีนะครับผม ก็ตกงานนะครับผมตกงานมาจากพัทยานะน้องช้างเชือกนี้นะครับชื่อว่าทรัพย์มงคลนะครับผมน้องทรัพย์มงคลนะครับผมก็ แสดงความเสียใจด้วยผมช้างก็ กำลังโตเลยผมน้องช้างกำลังโตนะครับผม นะครับผมก็ เกิดไปอยู่บนดาวช้างนะครับผมไปอยู่บนดาวช้างนะครับผม นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับคุณยายด้วยนะครับผม น้องก็ได้กลับบ้านแล้วนะผมตั้งแต่เมื่อเช้าแบบว่ารถคันหนึ่งเอาขึ้นไม่ได้นะครับผมว่าไม่มีกำลังนะต้องรอแมคโครมานะครับผม ก็กลับบ้านนะครับน้องสาวทรัพย์มงคลนะครับผม ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผมนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจผมกับคุณยายอีกครั้งนะครับผม ไปอยู่บนดาวนะครับผมคุณนะครับผมน้องทรัพย์มงคลนะผมเป็นอยู่บนดาวช้างนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็ ครับผมเสียใจนะครับผมก็ นะครับผมก็ฝากแม่ๆที่ดูคลิปแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และผมกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม วันนี้พ่อขวัญขอจบในสุดเพียงนี้ครับผม สวัสดีครับ